ข้าเป็นเถาองุ่นแท้และพระบิดาทรงเป็นผู้ดูแล พระองค์ทรงตัดทุกแขนงในข้าที่ไม่เกิดผลทิ้ง แขนงที่เกิดผลยิ่งเล็มให้เกิดผล เพื่อให้สะอาดและเกิดผลยิ่งขึ้น ท่านสะอาดแล้วเพราะถ้อยคำที่ข้าสอนไป จงคงอยู่ในข้า และข้าจะคงอยู่ในท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้ มันต้องติดอยู่กับเถาองุ่น ท่านก็เกิดผลเองไม่ได้เว้นแต่คงอยู่ในข้า ข้าเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนง ผู้ใดอยู่ในข้าและข้าอยู่ในเขาจะเกิดผล ท่านไม่อาจทำสิ่งใด ถ้าไม่คงอยู่ในข้า เหมือนแขนงทิ้งเหี่ยวเฉา แขนงจะถูกเก็บ โยนให้ไฟเผา และจบแค่นั้น ถ้าท่านอยู่ในข้าและถ้อยคำข้าอยู่ในท่าน ท่านขอสิ่งใดก็สมหวัง และจะได้มา พระเกียรติสิริพระบิดาข้าเกิดเมื่อท่านเก็บผลได้มาก เช่นนี้เองท่านจึงเป็นสาวกข้า ข้ารักท่าน ดังเช่นพระบิดารักข้า อยู่ในความรักข้า ถ้าท่านเชื่อบัญชาข้าก็จะอยู่ในความรักข้า ดังเช่นข้าได้เชื่อบัญชาพระบิดา และอยู่ในความรักพระองค์ ข้าบอกเช่นนี้เพื่อให้ความยินดีข้าอยู่ในท่าน และความยินดีท่านบริบูรณ์ บัญชาของข้าก็คือจงรักกันและกันเหมือนข้าได้รักท่าน ไม่มีรักไหนยิ่งใหญ่กว่าการสละชีพตนเพื่อสหาย ท่านเป็นสหายข้า ถ้าท่านทำตามบัญชา ข้าไม่เรียกท่านว่าบ่าวอีกแล้ว เพราะบ่าวไม่รู้ว่าเจ้านายจะทำอะไร แต่ข้าเรียกว่าสหาย เพราะข้าบอกทุกสิ่งที่รู้จากพระบิดา ท่านไม่ได้เลือกข้า แต่ข้าเลือกท่าน และแต่งตั้งท่านให้ไปเกิดผล ซึ่งผลจะอยู่ถาวร เช่นนั้น พระบิดาจะทรงประทานสิ่งที่ท่านขอในนามข้า นี่คือคำบัญชาของข้า จงรักกันและกัน ถ้าโลกเกลียดท่าน จงจำไว้ว่า โลกเกลียดข้าก่อน ถ้าท่านเป็นของโลก โลกรักท่านที่เป็นของโลก แต่ข้าเลือกท่านจากโลก ซึ่งท่านไม่ใช่ของโลก เหตุนั้นโลกจึงเกลียดท่าน จำคำที่ข้าบอก บ่าวย่อมไม่เหนือกว่านายตน ถ้าพวกเขาข่มเหงข้าก็ย่อมข่มเหงท่านด้วย ถ้าเขาเชื่อคำสอนข้าก็ย่อมเชื่อคำสอนท่าน เขาจะทำต่อท่านเพราะนามของข้า เพราะไม่รู้จักผู้ทรงส่งข้ามา เขาคงไม่มีความผิดบาปหากข้าไม่ได้บอกแก่เขา แต่บัดนี้ เขาไม่มีข้อแก้ตัวให้บาปตน ผู้ที่เกลียดข้าก็เกลียดพระบิดาข้า เขาคงไม่มีความผิดบาป ถ้าข้าไม่ทำสิ่งต่างๆ ซึ่งไม่เคยมีใครทำ ขนาดเขาเห็นสิ่งที่ข้าทำ ก็เกลียดทั้งข้าและพระบิดาข้า แต่ทั้งหมดต้องเกิดขึ้น เพื่อให้เป็นจริงตามบัญญัติที่ว่า เขาเกลียดข้าโดยไม่มีเหตุผล องค์ที่ปรึกษาคือพระวิญญาณแห่งความจริงจะมาซึ่งออกมาจากพระบิดา เมื่อพระองค์มาพระองค์จะเป็นพยานให้ข้า และท่านก็ต้องเป็นพยาน เพราะท่านได้อยู่กับข้ามาตั้งแต่ต้น